พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง อับราฮัมเป็นบิดาแห่งความเชื่อ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับทางพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์ขอถือโอกาสนี้ที่จะขอบคุณสำหรับพี่น้องคุณผู้ฟังครับที่ได้ช่วยกันนะครับสนับสนุนพันธกิจนี้ด้วยการอธิษฐานเผื่อด้วยการส่งข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นโดยเฉพาะชุดตรวจ เอ ที เค นะครับที่เราต้องการเป็นจำนวนมากที่จะเอามาใช้สำหรับลูกๆที่นี่ หกสิบเจ็ดสิบ คนนะครับซึ่งบางทีก็ต้องตรวจกันบ่อยๆเพราะว่าบังเอิญมีการไปสัมผัสมีการพบกับกลุ่มเสี่ยงหรือมีการที่มีคนที่ไม่ได้ตั้งใจไม่รู้เรื่องเข้ามาหรือออกไปสัมผัสโดยที่ไม่รู้ตัวก็ต้องมีการตรวจกันอีกนะครับซึ่งแน่นอนครับแต่ละครั้งนั้นเป็นค่าใช้จ่ายอย่างมากมายนะครับเด็กๆที่นี่บอกว่าแต่ละคนนี้จมูกคงจะบานน่าดูละนะครับหลังจากนี้ไปเพราะว่าแต่ละวันบางทีก็ไม่รู้ว่าวันไหนจะโดนแหย่จมูกจะโดนตรวจซ้ำอีกนะครับ แต่ขอบคุณพระเจ้านะครับสิ่งเหล่านี้เราได้รับความเมตตาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าที่พระองค์ปกป้องคุ้มครองพวกเราไม่ให้มีใครต้องมีผลที่เป็นบวกมาจนถึงทุกวันนี้แต่ว่าการตรวจนั้นก็ต้องตรวจกันอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับขอบคุณพระเจ้าครับพี่น้องที่ทั้งถวายทรัพย์ทั้งส่งชุดตรวจเข้ามาส่งแอลกอฮอล์มาสนับสนุนพันธกิจเข้ามามีส่วนในการช่วยให้เราสามารถขับเคลื่อนพันธกิจไปในสภาวะวิกฤตนี้ได้นะครับซึ่งผมเข้าใจความเป็นอยู่ของพวกเราทั้งหลายสถานะการงานการอาชีพของเราแต่ละคนแต่ละท่านก็ไม่ใช่ว่าจะสะดวกสบายหลายท่านเป็นผู้สูงอายุหลายท่านก็เป็นผู้ที่เกษียณอายุแล้วหลายท่านก็มีปัญหาสุขภาพร่างกายแต่ท่านก็ยังรักในองค์พระผู้เป็นเจ้าและมีจิตใจที่งดงามที่อยากจะปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าโดยการช่วยเราดูแลเด็กๆในพันธกิจนี้มีส่วนสนับสนุนเราด้วยดีตลอดมา จึงอยากจะแจ้งให้ท่านทราบว่าเราได้รับทุกสิ่งได้รับน้ำใจจากท่านด้วยความซาบซึ้งด้วยความขอบพระคุณนะครับและเด็กๆที่นี่ได้อธิษฐานเพื่อท่านอย่างน้อยก็วันละสามครั้งนะครับทุกครั้งก่อนที่เราจะรับประทานอาหารก็จะมีการอธิษฐานขอบคุณสำหรับผู้ที่มีส่วนอุปการะคุณต่อภารกิจนี้ทุกท่านแม้จะไม่ได้เอ่ยชื่อท่านยกเว้นว่ามีพี่น้องบางท่านมีเรื่องที่อยากจะให้อธิษฐานเจาะจงที่ท่านแจ้งเข้ามาว่าท่านมีตรวจพิเศษในวันไหนท่านมีความเจ็บป่วยตรงไหนท่านต้องการให้อธิษฐานเผื่อเรื่องอะไรถ้าแจ้งเข้ามาทางไลน์เราก็จะนำเรื่องนี้ให้กับลูกๆมีโอกาสได้อธิษฐานเผื่อท่านเป็นเฉพาะเจาะจงได้นะครับดังนั้นจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพระพรขององค์พระผู้เป็นเจ้าคำร้องทูลคำอธิษฐานของเราทั้งหลายที่อธิษฐานเผื่อท่านนั้นจะเกิดผลและพระเจ้าจะรับฟังและจะทรงอวยพระพรตอบแทนท่านด้วยพระพรเกินกว่าที่เราจะเข้าใจเกินกว่าที่เราจะนับได้ครับ คุณผู้ฟังครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราได้ศึกษาร่วมกันในช่วงนี้อยู่ในพระธรรมโรมนะครับซึ่งบทที่หนึ่งบทที่สองบทที่สามก็ผ่านไปด้วยภาพที่อาจารย์เปาโลต้องการจะสอนต้องการจะยืนยันถึงเรื่องการที่ท่านมาประกาศข่าวประเสริฐให้กับบรรดามนุษย์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นใครที่ไม่สามารถที่จะได้รับความชอบธรรมโดยการพยายามยื้อในการที่จะประพฤติปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ตามบัญญัติต่างๆแต่ว่าให้รู้ว่าข่าวประเสริฐข่าวดีนั้นก็คือทุกคนจะสามารถเป็นผู้ชอบธรรมได้ก็โดยการมีความเชื่อและความเชื่อที่เป็นตัวอย่างที่เราจะศึกษาร่วมกันต่อไปก็คือความเชื่อเหมือนของบิดาแห่งความเชื่อของเราคือท่านอับราฮัมนะครับซึ่งเราก็จะมาศึกษากันต่อเกี่ยวกับเรื่องนี้ในวันนี้ด้วยกันครับ พระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะ ศึกษาร่วมกันวันนี้นะครับก็อยู่ในพระธรรมโรมบทที่สี่นะครับ ผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังในช่วงนี้เลยนะครับในพระธรรมโรมบทที่สี่ข้อหนึ่งถึงข้อที่สิบสองนะครับ พระธรรมโรมบทที่สี่ข้อหนึ่งถึงข้อที่สิบสอง มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ถ้าอย่างนั้นเราจะว่าอย่างไรในเรื่องอับราฮัมบรรพบุรุษของเราตามสายโลหิต ถ้าอับราฮัมถูกชำระให้ชอบธรรมโดยการประพฤติ ท่านก็มีทางที่จะอวดได้ แต่ไม่ใช่เฉพาะพระพักตร์พระเจ้า พระคัมภีร์ว่าอย่างไรก็ว่า อับราฮัมเชื่อพระเจ้า และพระองค์ทรงถือว่าท่านเป็นคนชอบธรรม ส่วนคนที่ทำงานก็ไม่ถือว่าค่าจ้างที่ได้นั้นเป็นบำเหน็จ แต่ถือว่าเป็นค่าแรงของงานที่ได้ทำ ส่วนคนที่ไม่ได้อาศัยการประพฤติ แต่ได้เชื่อในพระองค์ผู้ทรงให้คนอธรรมเป็นคนชอบธรรมได้เพราะความเชื่อของคนนั้นพระเจ้าทรงถือว่าเป็นความชอบธรรม ดังที่ดาวิดได้กล่าวถึงความสุขของคนที่พระเจ้าทรงถือว่าเป็นคนชอบธรรม โดยไม่อาศัยการประพฤติว่าคนทั้งหลายซึ่งพระเจ้าทรงยกการอธรรมของเขาแล้ว และพระเจ้าทรงกลบเกลื่อนบาปของเขาแล้วก็เป็นสุข บุคคลที่องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ทรงถือโทษก็เป็นสุข ถ้าเช่นนั้น ความสุขมีแก่คนที่เข้าสุนัต หรือว่ามีแก่พวกไม่เข้าสุนัตด้วย เรากล่าวว่า เพราะความเชื่อนั้นเอง พระองค์ทรงถือว่าอับราฮัมเป็นคนชอบธรรม แต่พระเจ้าทรงถืออย่างนั้นเมื่อไร เมื่อท่านเข้าสุนัตแล้วหรือเมื่อยังไม่เข้าสุนัต ไม่ใช่เมื่อท่านเข้าสุนัตแล้ว แต่เมื่อท่านยังไม่เข้าสุนัต และท่านได้เข้าสุนัตเป็นเครื่องหมายสำคัญเป็นตรารับรองความชอบธรรมซึ่งเกิดโดยความเชื่อที่ท่านได้มีอยู่เมื่อท่านยังไม่ได้เข้าสุนัต เพื่อท่านจะได้เป็นบิดาของทุกคนที่เชื่อ ทั้งที่เขายังไม่ได้เข้าสุนัต เพื่อพระเจ้าจะทรงถือว่าเขาเป็นคนชอบธรรมด้วย และเพื่อท่านจะเป็นบิดาของคนเหล่านั้นที่เข้าสุนัต ซึ่งไม่ใช่เพียงแต่เข้าสุนัตเท่านั้นแต่มีความเชื่อตามแบบของอับราฮัมบิดาของเราซึ่งท่านมีอยู่เมื่อท่านยังไม่ได้เข้าสุนัต คุณผู้ฟังครับในพระธรรมของพระเจ้าตอนที่แล้วที่เราได้อ่านผ่านไปนะครับ ความชอบธรรมเกิดขึ้นได้โดยทางความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์สำหรับบรรดาคนอธรรมทั้งหลายนะครับ นั่นเป็นสิ่งที่แสดงถึงว่าเราทั้งหลาย ได้มีความชอบธรรมเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าเมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์ และในแต่ละวันในการดำเนินชีวิตกับองค์พระผู้เป็นเจ้านั้น ชีวิตของเราก็จะเริ่มได้รับการพัฒนาการในความเชื่อให้เรามีความบริสุทธิ์ให้เรามีความสง่างามในการติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้าขึ้นทีละเล็กทีละน้อยวันต่อวันนะครับซึ่งภาพนี้บางครั้งอาจจะทำให้เราสับสนในความเข้าใจแต่ผมได้ฟังผู้รับใช้พระเจ้าท่านหนึ่งนะครับท่านได้เสียชีวิตไปแล้วท่านได้สอนอย่างนี้ว่า ทันทีที่คุณรับเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์นั้น สิทธิในการเข้าส่วนคือการเป็นเสรีชนที่พ้นจากบ่วงของการถูกกักขังถูกทำลายหรือถูกพิพากษานั้นหมดสิ้นไม่สามารถแตะต้องท่านได้อีกต่อไปท่านมีใบผ่านว่าท่านพ้นจากโทษทัณฑ์ทั้งหมด มีความชอบธรรมมีอิสระ เป็นเสรีชนเรียบร้อยแต่ว่าการที่ท่านจะดำเนินชีวิตในความเชื่อของท่านแต่ละวันนั้นท่านจะต้องค่อยๆเติบโตเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์มากยิ่งขึ้นทุกๆวันในความเชื่อซึ่งท่านได้เปรียบเทียบอย่างนี้ว่าเราทั้งหลายในแต่แต่ละคนที่เป็นคริสเตียนนะครับเราจะมีลักษณะเหมือนกับพระเยซูคริสต์มากขึ้นทีละเล็กทีละน้อยในการดำเนินชีวิตของเราภาพก็คือเหมือนเราเป็นพระเยซูตัวน้อยๆนะครับที่กำลังเดินหัดเดินหัดที่จะกระทำสิ่งที่เหมือนพระเยซูมากขึ้นมากขึ้นเลียนแบบพระคริสต์เหมือนที่อาจารย์เปาโลบอกนะครับภาพนี้ผมเข้าใจแม้ว่าจะไม่ได้มีการสอนในบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ที่สอนแบบนี้แต่เป็นการอธิบายแบบบ้านๆแบบพื้นๆที่เราเข้าใจได้เลยนะครับว่าไม่ใช่ว่าเราเป็นผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์แล้วนะครับเราจะบริสุทธิ์สะอาดเป็น Christ-like เป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ในพริบตาเดียวพลิกฝ่ามือคงไม่ใช่เป็นแบบนั้นความเชื่อในชีวิตของเราเราจะเป็นผู้เชื่อใหม่แล้วค่อยๆเติบโตโดยการเลียนแบบพระคริสต์ผ่านชีวิตของพี่น้องผู้เชื่อผ่านพระคำของพระเจ้าผ่านการเติบโตผ่านการสอนโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเราที่เราได้รับนั้นแต่สิทธิแห่งความรอดแห่งการเป็นผู้ชอบธรรมนั้นได้ทันทีหลังจากที่เราเชื่อในพระเยซูคริสต์และต้อนรับให้พระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรานะครับยอมรับว่าการกระทำการที่พระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์บนกางเขนตอนนั้นได้หลั่งพระโลหิตได้สิ้นพระชนม์ได้ฟื้นคืนพระชนม์นั้นเป็นการกระทำเพื่อเราเป็นการสำแดงความเมตตาเป็นการสำแดงการชดใช้บาปชดใช้โทษให้เราเราต้องยอมรับว่านั่นเป็นของเราใช่แล้วพระองค์ทำเพื่อผมขอบคุณพระองค์ขอบคุณสำหรับการเสียสละขอบคุณสำหรับการชดใช้ค่าจ้างของความบาปนั้นแทนผมคราวนี้เมื่อผมมาเป็นสาวกของพระเยซูมาเชื่อในพระเยซูแล้วเราเป็นผู้ชอบธรรม แต่ในการดำเนินชีวิตของเราก็จะค่อยๆพัฒนาตัวตนของเราชีวิตของเราความเชื่อของเราเมื่อเราอยู่ในพระคริสต์ชีวิตของเราก็ได้รับการถูกสร้างใหม่สารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่บัดนี้เป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นขอบคุณพระเจ้านะครับพระคำของพระเจ้าจึงบอกว่าเราจะต้องกลับใจเสียใหม่ ค่อยๆเปลี่ยนแปลงชีวิตกลับใจแต่บุคลิกลักษณะ ชีวิตเราอยู่ในเนื้อหนังชีวิตเราอยู่ในความบาปชีวิตเราเคยชินอยู่กับสิ่งที่เราเคยกระทำมาแต่อ้อนแต่ออกคุณผู้ฟังครับบางท่านบางคนเชื่อพระเจ้าผมเคยเจอพี่น้องท่านหนึ่งมาเชื่อพระเจ้าตอนอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วนะครับวันนั้นเราไป ที่บ้านของท่านในสลัมที่คลองเตยนะครับมีโอกาสไปเยี่ยมเยียนเราก็ได้ทำพิธีหรือหิ้งบูชาในบ้านของท่านลงนะครับอธิษฐานนมัสการอวยพรขับไล่ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับท่านคุณยายและก็ลูกสาวในบ้านหลังนั้นนะครับทุกอย่างดูเหมือนว่าจะผ่านไปด้วยความเรียบร้อยนะครับวันรุ่งขึ้นท่านก็มาหาเราที่คริสตจักรและบอกว่าอาจารย์เมื่อคืนนอนไม่ได้ทั้งคืนเลยต้องไปนั่งอยู่โคนเสาที่เคยมีหิ้งบูชาอยู่ที่นั่นเนี่ยทั้งคืนกลัวยังไงไม่รู้นอนไม่หลับมีความรู้สึกหวงหวงเหวงเหวงโล่งๆเหมือนกับไม่มีอะไรที่ยึดเหนี่ยวก็ยังไม่แน่ใจหรือคือยังสับสนในภาพเก่าๆที่เคยมีหิ้งมีแท่นบูชาอยู่ในบ้าน ดังนั้นท่านเลย คุณยายก็ขอว่าเอาอย่างนี้ได้ไหมหนูขอได้ไหมขอทำแท่นให้หนูหน่อยเอารูปพระเยซูติดแล้วก็เอาไม้กางเขนติดให้หน่อยแล้วขออนุญาต พระเจ้าของหนูที่หนูนับถือพระเจ้าพระเยซูเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ใช่ไหมฉะนั้นหนูขออนุญาตที่จะซื้อดอกไม้สดทุกวันและมาใส่แจกันวางไว้บนหิ้งและจะนมัสการพระเยซูผู้ทรงพระชนอยู่แบบนี้ผิดไหมคะ คุณผู้ฟังครับเมื่อมีคำถามแบบนี้เมื่อมีความต้องการแบบนี้เพื่อรักษาความเชื่อของพี่น้องครอบครัวนี้เอาไว้เราก็ได้มีโอกาสนำทำทำแท่นขึ้นมาเหมือนกับมีโต๊ะบูชาในคริสตจักรนะครับแล้วเราก็เอารูปพระเยซูไปติดแล้วก็เอาไม้กางเขนไปติดที่นั่นแล้วก็มีแจกันดอกไม้ใส่ที่นั่นเอาไว้และคุณยายสัตย์ซื่อท่านไปซื้อดอกไม้สดทุกวันมาใส่ในแจกันเปลี่ยนคุกเข่าอธิษฐานต่อหน้าพระเยซูท่านบอกว่าตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาในชีวิตของท่านมีสันติสุขในพระเจ้ามีความสุขและมั่นใจว่าพระเจ้าอยู่เพราะว่าพระเจ้าหนูทรงพระชนอยู่ดอกไม้เหี่ยวไม่ได้หนูจะต้องเอาดอกไม้สดมาถวายแด่พระเยซูของหนูขนาดตอนนั้นที่เชื่อผีเชื่อสางอะไรหนูยังต้องซื้อดอกไม้สดเลยนี่พระเจ้าของหนูเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ฉะนั้นหนูเลยเอาดอกไม้สดมาให้มาเปลี่ยนและนมัสการพระเจ้ามีความสุขชื่นชมยินดีรักพระเจ้ามากจนกระทั่งลูกสาวของคุณยายเสียชีวิตในบ้านหลังนั้นเราก็มีโอกาสได้ประกอบพิธี ศพให้กับลูกสาวของท่านแล้วก็จัดการทุกสิ่งทุกอย่างและสิ่งนี้ทำให้ครอบครัวนี้เข้มแข็งในพระเจ้านะครับหลังจากนั้นผมก็ได้ย้ายไม่ได้อยู่ในคลองเตยไม่ได้อยู่ในคริสตจักรนั้นอีกต่อไปก็เลยไม่รู้นะครับตอนนี้ไม่ได้มีโอกาสติดต่อกับครอบครัวนี้แล้วหลานชายของท่านไปเรียนอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็มีโอกาสถวายตัวที่จะเรียนพระคริสตธรรมด้วยนะครับป่านนี้น่าจะเติบโตไปแล้วคุณผู้ฟังครับนี่เป็นภาพที่แสดงท่าทีของการที่เราเติบโตในพระเจ้าบางทีมันอาจจะขัดในความเข้าใจขัดในความคิดที่เราเคยผูกติดว่าอะไรเป็นรูปเคารพอะไรเป็นสิ่งที่ควรไม่ควรแต่ในบางกรณีบางบริบทการที่เราค่อยๆเติบโตในพระเจ้าเนี่ยไม่ได้ใช้เวลาชั่วข้ามคืนที่แต่ละคนจะเติบโตได้ทันทีทันใด บางคนเชื่อพระเจ้ามาเนิ่นนานแต่ชีวิตในการดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าความใกล้ชิดความสนิทสนมกับพระเจ้าไม่ได้สัมผัสได้ไม่ได้สำแดงให้ใครเห็นได้เลยว่าเป็นผู้ที่เติบโตในความเชื่อนะครับดังนั้นนี่เป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้นที่เราจะสำแดงความเติบโตของเราในองค์พระผู้เป็นเจ้าได้อย่างไรเราสามารถที่จะพัฒนาชีวิตของเราที่จะเป็นเหมือนพระคริสต์ที่จะมีความบริสุทธิ์ที่จะมีความเติบโตในความเชื่อที่จะมีความเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณจิตเพื่อที่จะสำแดงว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าเป็นลูกของพระเยซูคริสต์อย่างแท้จริงนะครับซึ่งภาพนี้นะครับก็เหมือนกับว่านักโทษได้รับการอภัยโทษลดโทษและได้รับการปล่อยให้ออกมาจากเรือนจำนะครับหลังจากที่เขาพ้นโทษออกมานั้นเขาก็เป็นคนที่ไม่มีคดีไม่มีโทษอะไรติดตัวอีกต่อไปและก้าวแรกที่เขาเดินออกสู่โลกภายนอกนั้นนะจะเป็นสิ่งที่พิพากษาเป็นสิ่งที่ยืนยันตัวเขาเองต่อไปว่าเขาจะดำเนินชีวิตย้อนไปกับกลุ่มเก่าๆทางเก่าๆอีกหรือเขาจะเริ่มต้นชีวิตใหม่สร้างชีวิตให้เป็นคนดีของสังคมต่อไปโดยที่ไม่ไม่ไม่กลับไปประพฤติในสิ่งเก่าๆสิ่งผิดพลาดที่จะนำให้เขาต้องกลับไปถูกจับถูกพิพากษาติดคุกติดตารางอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเขาดำเนินชีวิตดีตลอดไปเขาก็เป็นคนดีเป็นคนที่ได้รับการยกย่องให้โอกาสและมีความเป็นอยู่เหมือนคนทั่วๆไปไม่ใช่เป็นนักโทษอีกต่อไปแต่เป็นคนที่เคยต้องโทษแต่บัดนี้เป็นคนดีสามารถที่จะทำสิ่งใดก็ได้นี่เป็นภาพที่ผมพยายามจะอธิบายให้เราเข้าใจถึงการที่พระเจ้าประกาศว่าเราเป็นผู้ชอบธรรมและการที่เราเป็นผู้ที่หมดมลทินไร้มลทินแล้วหลังจากนั้นเราจะต้องดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ให้สมกับลูกให้สมกับผู้ที่พระเจ้าได้ทรงเลือกและได้ทรงอภัยบาปแล้วนั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับและมาถึงตอนนี้นะครับผมจะขอนำข้อคิดหนุนใจและคำอธิบายเพิ่มเติมสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าในวันนี้ด้วยกันนะครับซึ่งยกมาจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันนะครับผู้เขียนท่านได้บรรยายเอาไว้อย่างนี้ว่า อับราฮัมได้รับการยกย่องว่าเป็นบรรพบุรุษของอิสราเอล และมักถูกอ้างว่าท่านได้รับสุนัตจึงถูกนับว่าเป็นผู้ชอบธรรม แต่เปาโลยืนยันว่าไม่ใช่เช่นนั้น อับราฮัมถูกนับว่าเป็นผู้ชอบธรรมได้เพราะท่านเชื่อวางใจในพระเจ้า จากพระธรรมปฐมกาลบทที่สิบห้าข้อหกนะครับ แม้พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าตอนนั้นท่านอายุเท่าไหร่ แต่แน่นอนว่าจะต้องก่อนที่ท่านจะเข้าสู่พิธีเข้าสุนัต เพราะต่อมาเมื่ออับราฮัมอายุเก้าสิบเก้าปี พระเจ้าจึงได้ตรัสสั่งให้อับราฮัมและเชื้อสายของท่านที่จะต้องเข้าสู่พิธีสุนัต เราสามารถไปดูได้ในพระธรรมปฐมกาลบทที่สิบหกข้อเก้าถึงข้อสิบนะครับ ดังนั้นจากเรื่องนี้ด้วยความเชื่อของอับราฮัม อับราฮัมจึงได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งความเชื่อ เพราะฉะนั้นชาวยิวก็ดีหรือคนต่างชาติใครก็ตามที่ไม่ใช่ยิวก็ตาม ถ้ามีความเชื่อแบบอับราฮัม ก็ถูกนับหรือก็เป็นผู้ชอบธรรมได้เพราะความเชื่อในพระเยซูคริสต์เช่นกัน ตามแผนการทรงไถ่มนุษยชาติที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดเอาไว้ดังที่บันทึกอยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่สามข้อสิบหก สิบเจ็ดว่า พระเจ้าทรงรักโลกดังนี้คือได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ เพราะว่าพระเจ้าทรงให้พระบุตรเข้ามาในโลกไม่ใช่เพื่อพิพากษาโลกแต่เพื่อช่วยกู้โลกให้รอดโดยพระบุตรนั้น ซึ่งในตอนท้ายของพระธรรมโรมบทที่สี่ข้อหนึ่งถึงข้อที่สิบสองนี้นะครับเปาโลได้สรุปให้เราเข้าใจเป็นอย่างดีว่า ท่านอับราฮัมเป็นบิดาแห่งความเชื่อของทั้งผู้ที่เข้าสุนัตและผู้ที่ไม่ได้เข้าสุนัต แต่กุญแจสำคัญของการเป็นคนชอบธรรมอยู่ตรงที่การมีความเชื่อแบบท่านอับราฮัม และเพื่อท่านจะเป็นบิดาของคนเหล่านั้นที่เข้าสุนัต ซึ่งไม่ใช่เพียงแต่เข้าสุนัตเท่านั้นแต่มีความเชื่อตามแบบของอับราฮัมบิดาของเราซึ่งท่านได้มีอยู่ก่อนเมื่อท่านยังไม่ได้เข้าสุนัต คุณผู้ฟังครับดังนั้นจึงอยากจะหนุนใจเราทั้งหลายนะครับให้เราคิดใคร่ครวญดูการดำเนินชีวิตของเราในปัจจุบันนี้ว่าเรามีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าเหมือนกับที่อับราฮัมเชื่อหรือไม่นั่นก็คือการเชื่อและกระทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าจนถึงที่สุดหากว่าเรายังไม่มั่นใจหากว่าเรายังมีความสงสัยยังมีความอ่อนแอในความเชื่อของเราอยู่เราสามารถอธิษฐานขอพระเจ้าที่พระองค์จะทรงเพิ่มเติมหูตาใจเพิ่มเติมความเชื่อให้กับเราที่จะเข้มแข็งมากยิ่งยิ่งขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้าได้นะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงช่วงนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไป ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงโปรดอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกทุกท่าน สวัสดีครับ
พระเยซูรักฉันรู้แน่พระคัมภีร์มีสอนไว้เธอแม้ตัวฉันนั้นอ่อนย่อนแรงแต่พระคริสต์ทรงฤทธิ์เข้มแข็ง พระเยซูรักฉัน พระเยซูรักฉัน พระคัมภีร์สั่งสอนจึงรู้ดังนั้นแน่นอน พระเยซูเอ็นดูรักฉัน สิ้นพระชนเพื่อเปิดสวรรค์ โดยยอมตายบนไม้กางเขนช่วยเด็กทั้งหลายพ้นบาปเวร พระเยซูรักฉัน พระเยซูรักฉัน พระคัมภีร์สั่งสอนจึงรู้ดังนั้นแน่นอน พระเยซูรักฉันนักหนา เป็นดังนั้นทุกวันเวลา ฉันป่วยลงพระองค์แลน เสด็จมารักษาเช้าเย็น พระเยซูรักฉัน พระเยซูรักฉัน พระคัมภีร์สั่งสอนจึงรู้ดังนั้นแน่นอน พระเยซูรักฉันอยู่ไกล มีทิ้งขว้างในทางใดๆฉันจะรักจนถึงวันนั้น พระองค์มาพาไปสวรรค์ พระเยซูรักฉัน พระเยซูรักฉัน พระคัมภีร์สั่งสอนจึงรู้ดังนั้นแน่นอน อาเมน